สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายธรสิแบกบักจกพาพี่น้องไปเลาะท่งนาโคกก่อนนาดอนน่ะนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งดูเป็นจั่งใด ไปเบิ่งไฮ่นาไฮ่ใดที่บ่ทันได้เป่งน้ำออกบ่ แต่ว่ายายธรก็บอกพ่อใหญ่ล่ะค่ะว่าไปเป่งน้ำออกแน่ เพราะว่าตอนนี้ไก่น้อยลาย เริ่มใบวีเหลืองแล้วค่ะพี่น้อง หางใส ส่วนไก่น้อยสีทองก็ยังใบวีเขียวๆ อยู่ โชว์แต่รวงขึ้นมาขาวจันพาน หมุนให้เบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง มาฮอดแล้วก็คือเป็นไก่น้อยลายเนาะ อายุ 3 เดือนได้เก็บเกี่ยวนะแม่พี่น้องนี่ ใบวีเขาเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ปีกายท่งนี้ยายธรใส่มาฮอดยาง พ่อใหญ่ยายธรแล้วล่ะ มาเป่งแล้ว ยายธรก็เลยถิ่มบักจกลงเป่งเล็ง เอามาถ่ายข้าวสู่พี่น้องเฮาเบิ่งดีกว่า ไก่น้อยลายค่ะพี่น้อง เป็นข้าวเหนียวเม็ดใหญ่ๆ เด้อ เฮ็ดได้เทิงนาปีนาปัง ผู้ใดข้าวตายนาปีนะคะพี่น้อง เอาพันธุ์นี้ไปใส่ ทันกินทันใจทันน้ำทันปุ๋ยตั๊ว ได้เก็บเกี่ยวเร็ว เพราะว่าปีที่แล้วยายธรก็เฮ็ดนาปังอยู่ค่ะ พันธุ์นี้เห็นบ่ ปีนี้งามแฮงค่ะพี่น้อง ความสูงก็สิอยู่ 130 หม่องใดสูงงามๆ แฮงสูคอพุ้นนะพี่น้อง นี่รวงของเขาก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ เม็ดใหญ่ๆ เนื่องจากเหลียวเบิ่งถ่ายเบิ่งก็สิบ่ค่อยเห็นฮวงหลาย เพราะว่าหยังพี่น้อง ใบวีมันมาเบียดกันไว้กับฮวงเขาแหม นี่ เม็ดใหญ่ๆ จั่งซี้เด้อ ตอนทำนาปีนะพี่น้อง เม็ดลาย แต่เวลาแห้งแล้วก็จะไม่ค่อยลายเด้ แต่ว่านาปังนี่บ่ลายเลย เป็นนำอากาศอีหลีเด้พี่น้อง แต่ว่าได้ผลดีเทิงนาปีนาปังค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาเอาพันธุ์ข้าวกับยายธรได้ค่ะ ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้แล้วล่ะ เริ่มมาไขน้ำเป่งน้ำออกแล้ว เพราะว่าหยัง อยากให้ข้าวแซ่บข้าวหอมก็มีส่วน เฮาต้องไขน้ำออก เฮาต้องเป่งน้ำออก ให้ข้าวหอม ผู้ใดข้าวบ่แซ่บบ่หอมย้อนจุเจ้าเกี่ยวน้ำแช่มันบ่ค่อยหอมตั๊วพี่น้อง ถ้าน้ำแช่ข้าวช่วงนี้ให้ไปเกี่ยวแล้วมันจะไม่หอมแม่พี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ย งามคักว่ะปีนี้นะ ถือว่าโอเคแฮงเลย ทุกปีบ่เป็นจั่งซี้เด้พี่น้อง เพราะนายายธรโขกคักโขกแน่ โขกขี้หินแห่คักๆ เลยค่ะ ท่งนี้เนาะ เอามาสู่เบิ่งค่ะ ข้าวเหนียวที่อายุสั้นที่สุดในไทยแลนด์ตอนนี้ก็ต้องเป็นไก่น้อยลายค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจทักมา ก็ทักมาได้ เดี๋ยวยายธรสิให้เบอร์โทรค่ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดแนว เอาไปใส่นาปัง เม็ดเขาเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่เม็ดใหญ่ๆ